สวัสดีครับ วันนี้ผมเด็กชายวสุพลพรพนานุรักษ์จะมาส่งงานไทยเรื่องนิทานพื้นบ้าน เรื่องพญาคันคากนะครับ ณเมืองเมืองหนึ่ง พระนางแก้วเทวีได้ประสูติโอรส มีผิวพรรณเหลืองอร่าม แต่มีผิวหนังดุจคางคก และในวันที่ประสูติมีฝนตกและฟ้าผ่า แสดงถึงว่ามีผู้มีบุญมาเกิด พญาเอกราชจึงได้สรรหาหญิงสาวที่มีลักษณะดีมาเป็นแม่เลี้ยง เมื่อพระกุมารโต ก็อยากได้ภรรยาและอยากได้ปราสาทเดี่ยวไว้เป็นที่ประทับ ฝ่ายบิดาเห็นว่าโอรสมีรูปร่างผิดเพี้ยน จึงบอกให้โอรสล้มเลิกความคิดนั้นซะ ในคืนวันนั้นโอรสเสียพระทัยมาก จึงขอให้พระอินทร์ช่วยให้ตนเองได้มีภรรยาตามที่หวัง พระอินทร์ได้ยินเช่นนั้น เลยสร้างปราสาทเดี่ยว มีข้าทาสบริวารเรียบร้อย และนำนางแก้วจากอุดรกุลีทวีปมามอบเป็นคู่ครอง พญาเอกราชจึงให้พระโอรสครองเมือง หลังจากนั้นเหล่าสัตว์น้อยทั้งหลาย จึงต่างมาถวายตัวเป็นข้าทาสบริวาร พญาแถนจึงไม่ยอมให้พวกพญานาคลงเล่นน้ำทำให้เกิดความแห้งแล้ง ฝนเลยไม่ตกมายังโลกเป็นเวลาหลายปีทำให้มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายตาย เมื่อพญาคันคากรู้จึงยกทัพไปทำสงครามกับพญาแถน เมื่อพญาแถนเห็นว่าเอาชนะไม่ได้ พญาแถนจึงยอมแพ้และยกเมืองให้พญาคันคากปกครอง และสัญญาว่าจะนำฝนตกลงมายังแผ่นดินทุกๆปี พญาคันคากปกครองเมืองได้อย่างดี เมื่อพญาคันคากสวรรคต ชาวโลกฆ่ากันตายเอง และโกรธพญาคันคากที่สร้างเมล็ดข้าวไว้เท่าลูกมะพร้าว หลังจากพญาแถนเห็นว่ามนุษย์ไม่ยอมทำอะไรเลยนอกจากฆ่าฟันกันตายเอง พญาแถนจึงตัดสินใจตัดเส้นทางการติดต่อกับมนุษย์อีก นับตั้งแต่นั้นมนุษย์ต้องขวานข้าว และไม่สามารถขึ้นไปหาพญาแถนได้ ไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากพญาแถนได้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ